ครับ
เพราะว่า อ่า ด่างทับทิมเราต้องฉีดแยกอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยก็เลยสลับกับ
อืมครับครับ
กำมะถัน
อ๋อสลับกัน
ค่ะสลับกันต้นนี้ใบแก่ๆแบบนี้เราก็ฉีดกำมะถันไล่ไรแดง
ครับ อืม ครับ
ก็ยาไรแดงเราไม่ต้องใช้
มันจะใช้เลย
ค่ะ
ครับ
แล้วยาราก็ใช้ น้อย
อืม
เพราะว่าเราใส่ด่างทับทิมสลับ
ถูกด้วยครับ
ค่ะตูตัวปีนี้ยาราลดไปเยอะ
ถูกด้วย อืม
แต่เป็นเน้นเรื่อง กลัวหนอนกลัวเพลี้ย
กวนนอน
เพราะว่าที่นี่มันดุ
<laughs> ครับ
นี่ขนาดขนาดดูอยู่นะ
เอาอยู่ไหมครับ
ยังมีช่วงเผลอนะเนี่ยนะมีใบบางใบมันก็กินอยู่
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันครับ ร้อยหกสิบต้นนะครับสังเกตว่าทุกต้นคือสมบูรณ์หมดเลยแล้วก็พวกจุดสนิมจุดสลายก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเลยนะครับ
ไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
ใบจะสะอาดใบใหญ่เลยครับ
เพราะว่าพอมันแก่ก็ล้างใบไปรอบนึงบางทีก็ล้างด้วยอารูเน่
อ๋อ อืมไอโรเน่
สักรอบนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็มาสลับกับด่างทับทิมต่อ
อ๋อ อ๋อ